ขอโทษเก่งกล้าก่อน ห้ามทำเก่งกล้าอีกเข้าใจไหม
ไอหมาบ้าไป
อุ้ยเอ้า
โอเคทาง
เอ้า
เก่งกล้า
โอ้เจ้ากระทืบข้าทำไม
นี่แน่โดนกระทืบพี่โซกระทืบเลย
ฮัลโหลเจ้าเฟย์สวัสดี
พี่โซกระทืบหมาแล้วหมา
เฮ้ยกระอยากกระทืบมันนั่นเพื่อนข้าเอง
จริงเหรอ
ใช่เพื่อนข้าชื่อเก่งกล้า
โอ้โห มันกัดหนูมัน
เดี๋ยวนะมันชื่อเก่งกล้า
บอกแล้วมันกัดด้วย
เก่งกล้าพอเดี๋ยวนี้
แล้วมัน
อย่า
เกเรช่วยหนูด้วย
มันทำเราก่อนน่ะพี่ลูกคนนี้
เจ็บเอ้ยนายกัดแล้วอ่ะ
เราขอโทษโดนลูกหลง
หนูบอกแล้วมันหมานิสัยไม่ดี
ต้องโดนแล้วมันกระทืบเก่งกล้าก่อน
ไอหมาทรพีชุบเลย
เดี๋ยวรู้แน่
ไอหมาทรยศ เอาภาพค้างเลย เกิดอะไรขึ้นทำไมเป็นดำๆหมดเลย ก็จะหนอนโดนอะไรเป็นผ้าดำๆ
หรือโดนอุ้ม
ช่วยหนูด้วย
หรือโดนอุ้ม
ไอ้เก่งกล้าปล่อยกูเดี๋ยวนี้
ขอโทษเก่งกล้าก่อนที่มาทำเก่งกล้า
หนูมองอะไรไม่เห็นเลยค่ะ
ขอโทษเก่งกล้าก่อน
ขอโทษ
จะไม่ทำเก่งกล้าอีกแล้ว
จะไม่ทำอีกแล้วสัญญา
ต้องไปแก้ตัวให้เก่งกล้าด้วยไปว่าเก่งกล้าเป็นหมาเลวน่ะคนอื่นเขาเชื่อ
หนูจะไม่ทำอีกแล้วแต่หนูจะบอกว่าเก่งกล้าเป็นหมาดีด้วย
แน่ใจนะต้องไป
แน่ใจ
นี่บอกโซก่อนเลย
พี่โซช่วยหนูด้วยมองอะไรไม่เห็นเลย
บอกเขาไปว่าใครเป็นคนทำก่อน
หนูเป็นคนทำก่อน
แล้วทำไมเจ้าไปกระทืบว่ะ เขาเป็นน้องหมาน่ารัก
พี่โซช่วยหนูหน่อย
เดี๋ยวนี้
บอกก่อนว่าจะไม่ทำเก่งกล้าอีก
จะไม่ทำอีกแล้ว
ขอโทษครับ
ขอโทษ
เอาออกยังไงล่ะเนี่ยหายใจออก
ปล่อยหนูเหือ
ห้ามทำเก่งกล้าอีกเข้าใจไหม
ไอหมาบ้าไป
อุ้ยเอ้า
โอ้ย
เอ้า ก็บอกอยู่ว่าห้ามทำอีก
ย้ายหมาขึ้นมาไม่ได้
อุ้ยขอโทษครับเลขอะไร
ว้ายหมากัดคนมั่วเลยว้ายหมากัดคนมั่ว ว้ายหมากระโดดขึ้นรถไม่ได้ ย่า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 เหือ ว้า ว้าว
อย่าคิดว่าครั้งนี้จะยอมง่าย
โอ้โหกัดง่ายเกิน
ๆไม่สำนึก
ทรพี
ไม่สำนึกก็ต้องโดนอย่างเงี้ยแหละ
หมานรก
ก็เดี๋ยวรู้
ไอ้ชิงหมาก็โอ้โหจะห่อศพหนูอีกแล้วมองทางไม่เห็น ช่วยหนูด้วย ช่วยหนูด้วยหนูจะเอาหมาไปทำซอยจุ
งั้นก็ต้องเอาให้จะได้จำไม่ได้
สับสับแล้วก็ไปจิ้มน้ำจิ้มแจ่ว
อุ้ยหมอมา
ปล่อยหนูมองไม่เห็น
โอ้ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
อ้าว
ไม่มีอะไรครับหมอ
ขอโทษครับ
หมอไม่ตามมาแล้วหมอมันโง่
ช่วยหนูด้วย
บอกก่อนว่าจะไม่ทำร้ายหมาอีก
จะไม่ทำร้ายหมาอีกแล้วขอโทษ
ถ้าทำครั้งหน้า จะไม่ปล่อยแล้วนะ
โอเคสัญญาด้วยเกียรติ
จะไม่ทำเก่งกล้าอีกใช่ไหม
ไม่ทำแล้วสาบาน
จะพูดกับเก่งกล้าดีๆหรือเปล่า
พูดดี
โอเค
ไป ไปหนู 1 2 3นะคะ อย่ากัดหนู
ก็ต้องพูดกับสัตว์ดีๆไปเดิน
อุ้มหนูไปหาป๊าป๊า
อุ้มขึ้นมา
โอ้โหทำไมถ้าอุ้มเป็นแบบนี้ฮะ ย่าหนูหายตัวได้
อ้าว นี่ไง
ป๊าป๊าอยู่ไหนน่ะป๊าป๊า
ไม่รู้ ป๊าป๊าหนูอยู่บนหลังหมา นะคะดู
ฝากอบรมลูกด้วยนะชอบทำร้ายหมา